Three two one give me your
hashtax สวัสดีครับพวกเรา hashtax ครับ
วันนี้พวกเรามาร่วมถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Beyond the Star นะครับ
The Star ครับ
ก็พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากเลยสำหรับได้มาร่วมในโปรเจกต์ซีรีส์อันนี้ก็สำหรับบางคนอาจจะเป็นครั้งแรกด้วยที่ได้มาเล่นในเรื่องนี้เลยครับ ก็อยากให้ทางบ้านติดตามในซีรีส์เรื่องนี้ครับ เพราะว่าพวกเราได้ร่วมเล่นแล้วก็เรื่องไงอะ performance ดุเดือดมีการมีการประชันกันระหว่างแบบสองทีมอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ให้ทุกคนติดตาม
ใช่
เพราะว่าพวกเราซุ่มซ้อมแล้วก็ตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆครับ
ครับผม
สำหรับฉากในวันนี้เป็นฉากอะไรประมาณยังไงครับ
วันนี้เป็นฉากแข่งเต้น
อ่าอันนี้ฉากสำหรับวันนี้ครับก็เป็น on stage
ครับ
สำหรับสำหรับสองสองทีมมาประชันกันสำหรับทีมทีมอะไรนะ Red King เออ
บี Red King Red King ครับ
Red King กับฝั่ง
Beyond ครับผม Beyond ครับ
ฝั่ง Beyond อ่ะฝั่งถามฝั่ง Beyond ดีกว่า
ก็ตอนนี้เหมือนเหมือนโดนลุมเลยฮะเพราะว่าตอนนี้ Beyond อยู่คนเดียวเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ดูสีเสื้อด้วย
ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าทาง Beyond ไม่ยอมแพ้ Red King อย่างแน่นอน เออ ก็เราขอท้านายแล้วกันเนอะ
หรือจะสู้หรือจะสู้กับตัวพ่อเหรอเออ
สบายหรือเปล่า เอ้ย ไม่ธรรมดา
ตัวพ่ออยู่เฉยๆมันก็เฉิดฉายแล้ว
เออ
อะไรเงี้ยครับก็อยากให้ดูทั้งสองฝั่งเลยให้กำลังใจทั้งสองฝั่งเลยครับ
ครับ
เพราะว่าทุกคนเต็มที่มากจริงๆเร็วๆนี้นะครับ เอ็ม วี ของพวกเราวง hashtax นะครับ ก็จะปล่อยในวันที่
ยี่สิบเก้ากันยานี้นะฮะ
ยี่สิบเก้า ครับกันยายนนะครับครับเป็นเป็นเพลงแรกที่พวกเราตั้งใจทำออกมา present มาออกมาเลยว่าแบบว่าเรามีความฝันที่จะแบบอยากเป็นศิลปินแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นผลงานเพลงชิ้นแรกก็ฝากติดตามด้วยนะครับชื่อเพลง
ครับ
Supernova ครับก็เหมือนแบบเป็นการแตกจักรวาลออกมาอะไรเงี้ยครับทุกคนก็จะมีความฝันที่คนละแบบแต่ว่าพอมารวมกันปุ๊บมันเป็นมันเป็นทีมหรือว่าความฝันที่พุ่งชนทุกสิ่งเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ที่เราต้องการ
ส่วนตัวผมเองก็ผ่านอะไรมาเยอะ
อ่า
ก็คิดว่าก็อาจจะคาดหวังกว่าคนอื่นมากๆ แต่ก็คิดว่าน้องๆทุกคนก็คาดหวังเหมือนกัน ก็ยังไงก็ตามแต่ก็ยังไงก็ฝากฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคน แล้วก็ฝากฝากทุกคนด้วยเผื่อทุกคนเนี่ยจะอย่างพวกเราเนี่ยบางคนอาจจะมีความฝันที่จะเป็นนักร้อง แต่บางคนเนี่ยมีความฝันอยากมีแฟน
เออใช่ เออ
แฟนคลับ เพราะฉะนั้นไงก็ถ้ามีใครอยากจะสมัครเข้าด้อมพวกเราก็ยินดีนะครับ
เออ
สำหรับตัวผมนะครับก็ต้องต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นโอกาส ที่สำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะครับ ที่จะได้มีโอกาสในการที่มาทำเพลงของตัวเอง แล้วก็ มี production ที่ดีที่เหมือนอย่าง เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง แล้วก็เป็นกลุ่มบอยแบนด์ด้วย ซึ่งไม่ได้คิดไม่ฝันว่าจะแบบมีโอกาสที่จะได้มาทำแบบจริง ๆ จังๆ แล้วก็กำลังจะปล่อย เอ็ม วี ให้กับแบบ
ใช่
ทุกๆคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับ
ครับอ่ะพี่พี่พี่
ครับผม อ่าไปที่คิงแล้วกันอ่ะ
พี่คิงบ้างพี่คิงบ้าง
ก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็ใกล้ เอ็ม วี ออกแล้วก็คือตื่นเต้นมากก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับ
พวกพวกเราวง hashtax นะครับก็ขอฝากซิงเกิลเพลงแรกของพวกเรานะครับชื่อเพลงว่า Supernova นะครับที่จะ
ซูเปอร์โนวาครับ
on air ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ครับทางช่อง mflowentertainment นะครับแล้วก็ฝากเพจพวกเรานะครับ hashtag
Hashtag Official
H A S H T A X
X
นะครับจบด้วยตัว X นะครับเออเอาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับติดตามได้ทั้ง ไอ จี Facebook แล้วก็
ครับ
TikTok อ่าได้เห็นเห็นผลงานพวกเรานะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้ให้กำลังใจกันได้แล้วก็ติดติดตามข่าวสารของพวกเราก็ได้ครับผม
ครับผม